ต่ออีกไหมลูก ครอบครัวนี้ถ้าพ่อแม่ ดี เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ให้ลูก ครอบครัวก็อบอุ่น ถ้าครอบครัวมีพ่อแม่ไม่ดี ไม่สามารถเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ ให้ลูกได้ครอบครัวก็ไม่อบอุ่น งั้น ที่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นนี่ ก็เพราะว่าต้องการเป็นพ่อและเป็นแม่ให้พวกเรา พ่อแม่ผู้ที่เรา ผู้ที่ให้กำเนิดเราออกจากครรภ์มารดานี่ก็ถือว่า เลิศว่าประเสริฐมากแล้วจนประมาณไม่ได้นั่นก็ยกไปเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม แต่การปฏิบัติตนสอนลูกด้วยเอาแบบอย่างที่ดีมาสอนลูกนี่สิมันก็หายาก มีแต่ก็หายาก เห็นบางว่าน พ่อก็เมาแม่ก็เมา พ่อก็เล่นไพ่ไฮโลแม่ก็เล่นไพ่ไฮโล ทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวัน ลูก เห็นอยู่ทุกวัน ก็เลยเป็นแบบอย่าง แบบนี้ต่อไปต่อไปทั้งลูกหญิงและลูกชาย พ่อ แม่ เป็นขโมย ลูกก็ย่อมที่จะเป็นขโมยต่อไป เพราะแบบอย่างของพ่อพ่อกับแม่ ได้ฝึกลูกให้เป็นขโมยเป็นโจร พ่อกับแม่เป็นขอทาน ก็ต้องสอนลูกให้ขอทานต่อไป พ่อกับแม่เป็นอันธพาล ก็สอนลูกสอนหลาน ให้เป็นอันธพาลต่อไป พ่อกับแม่ เป็นบัณฑิต มีสติกำลังปัญญา ก็สอนลูกให้เป็นบัณฑิต ด้วยความสอนด้วยด้วยแบบอย่างอากัปกิริยาด้วย พ่อกับแม่ อยู่ในตระกูลร่ำรวยมหาเศรษฐี ก็สอนลูกให้กระตือรือร้นในการสร้างฐานะให้เป็นมหาเศรษฐี แล้วแต่ พ่อยกตัวอย่างตั้งแต่เริ่มแรกว่า พ่อแม่ดีครอบครัวก็ดีก็อบอุ่น แต่เมื่อพ่อแม่ไม่ดีครอบครัวก็ไม่ดีก็ไม่อบอุ่น พระพุทธเจ้าบัติขึ้นเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งนอกเหนือจากครอบครัวธรรมดา ที่เป็นครอบครัวในทางเดินเข้าสู่โลกุตระ ถ้าใครต้องการที่จะมีพ่อดีแม่ดีคือพุทธเจ้าก็เพื่อปฏิบัติตามนั้น ครอบครัวก็อบอุ่น แม้นว่าผู้ที่ยังไม่ได้สิ้นภพสิ้นชาติเข้าในความอบอุ่นหรือจิตที่บริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วแต่ว่าก็เป็นทางที่ดี นำพาลูก สอนลูกกิริยาท่าทางการไปการมาคำพูดการจาการดูแลลูกอบอุ่นเสมอกัน ไม่มีที่ต้องติ ไม่ได้เลือกว่าผู้นี้มาจากตระกูลใด ฐานะเจกเช่นไร เมื่อมาอยู่รวมกันในหมู่บ้านในบ้านนี้ ก็ต้องอบอุ่น บ้านนี้ก็คือบ้านธรรมบ้านวินัย ที่พระเจ้าทรงบัญญัติ ไว้ตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าที่พระองค์ยังไม่เข้าสู่พระนิพพานว่าพวกเธอจะมาจากตระกูลใดก็ตาม ราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งยาจกขอทานหรือตระกูลไหนที่จะละทางนั้นได้เข้าสู่ทางเดียว มีอันหนึ่งอันเดียวมีใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีทางเดินเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีวัดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือธรรมคือวินัยนี้ ที่นี้ก็เหมือนกันวัดป่าห้วยดิน พ่อก็เป็นพ่อที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูก ลูกจะมาจากจุดใดก็ตามเป็นข้าราชการ เป็นกรรมกรหรือมาจากที่ไหนก็ตามพอที่จะบอกที่จะสอนได้เราก็ให้รวมกันเราก็ให้รวมกันเป็นกลุ่ม ผูกสมัครรักใคร่สามัคคีกันใจเป็นดวงเดียวกันให้ได้กายเป็นกายเดียวกันให้ได้อวัยวะเป็น อวัยวะเดียวกันให้ได้ที่เรียกว่าเปรียบเสมือนอวัยวะเดียวกัน หิวหิวด้วยกันอิ่มก็อิ่มด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกัน นี่เรียกว่าอวัยวะเดียวกัน ทางเดิน ต้องแน่ใจตายใจว่าครอบครัวเรานี้มีพ่อมีแม่ที่ดี พานำพาเราเดินทางที่ถูกที่ต้องดีงาม การรักลูกนี่พ่อต้องแก่งเสมอต้นเสมอปลายเสมอกันไม่ได้เลือกว่ามาจากสถานะใดฐานะใดความรู้ต่ำสูงขนาดไหนก็ตามเมื่อรวมกันแล้วเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดี ไม่ได้เกินกันว่าคนนี้ยิ่งคนนั้นหย่อน คนนี้สูงคนนั้นต่ำ คนนี้ร้อนคนนี้หนาวคือเสมอกัน ถ้าว่าอบอุ่นก็คืออบอุ่นเสมอกัน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่13 เมษายน ครบรอบที่ลูกทุกคนได้รวม น้ำใจหรือรวมใจสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มาที่บ้านของตัวเอง พอจะใช้คำว่าบ้านของตัวเอง บ้านให้เรียนคือบ้านของพวกเราทุกคน อบอุ่น เมื่อมาที่นี้แล้วเรามีความรู้สึกว่าอบอุ่น พ่ออยากเห็นลูกอบอุ่นเมื่อมาที่วัดป่าห้วยดิน ห้วยดินนี่เป็นชื่อกล่าวขานนานมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด ก่อนที่ยังไม่ได้สร้างวัดวาราม แต่เมื่อสร้างวัดวารามแล้ว ก็เหมือนดังชื่อว่าห้วยดิน ไม่มีคำว่าแห้งแล้ง ไม่มีคำว่า ร้อน ชุ่มเย็น คือรินนี้คือไม่หนาวจัดไม่ร้อนจัดคือพอดีจึงเรียกว่าริน ถ้ามากเกินไปก็ร้อนจัดหรือหนาวจัด ถ้าน้ำมันมากมันก็หนาวจัดถ้าน้ำมันน้อยมันก็ร้อนจัดตัวนี้พอดีจึงใช้คำว่าห้วยรินทินคนบุญ ผู้มีบุญเท่านั้นจึงจะสามารถมีทัศนคติ หรือมีอุปนิสัย หรือมีใจเสมอกัน ผู้มีบุญเสมอกันด้วยบุญผู้มีบาปก็เสมอกันด้วยบาป ผู้ที่มาอยู่ร่วมกันในวัดป่าห้วยรินถือว่าเสมอกันด้วยบุญ พ่อมาพินิจพิจารณาตีตองดูทั้งมนุษย์ด้วยทั้งวิญญาณด้วยทั้งเทพบุตรเทพธิดาด้วยเก่าใหม่อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเย็นใจไม่มีคำว่าทะเลาะเบาะแว้งอยู่กันด้วยความรักเคารพเทิดทูนในตัวของพ่อคือองค์หลวงปู่ ทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วยแม่ชีผ้าขาวด้วยรวมทั้งพวกกายละเอียดด้วย เราก็ทำหน้าที่พ่อที่ดี ให้โอวาทแทบทุกเช้า การไปการมาก็ เป็นการแสดงกิริยาบอกลูกบอกหลานพร้อมเหมือนเถิดว่านี่ต้องทำอย่างนี้ต้องนั่งอย่างนี้ต้องเดินอย่างนี้ต้องกราบต้องไหว้อย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้สมควรพูดหยอกก็ได้เหตุได้ผลสมควรพูดจริงจังก็ได้เหตุได้ผล สมควรพูดแบบไหนก็อยู่ในสถานะนั้นๆด้วยเหตุได้ผล จึงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีการปกครองลูกย่อมเป็นอย่างนี้ ก็ธรรมดาลูก ต้องเข้าใจนะว่าลูก ก็ต้องมีบ้างเด็กมันก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นของธรรมดา เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเป็นพ่อแล้วเป็นแม่แล้วสมควรที่จะมีกำลังปัญญาสอนลูกให้ได้ เอาคำสอนบอกสอนด้วย คือเอาคำพูดบอกสอนด้วยเอากิริยาด้วย เสมอกันทั้งคำพูดด้วยเสมอกันทั้งกิริยาด้วย แม้พาไปไหนก็ตามคือพร้อมด้วยเหตุด้วยผล คือไม่ได้เลือกที่รักมากที่ชักไม่ได้บีบบังคับลูกหลานคนนั้นคนนี้ให้ มาอย่างนั้นอย่างนี้ให้ไปอย่างนั้นอย่างนี้คือเสมอกันความพอใจของลูก คือคิดว่าคือ คิดตามธรรมตามวินัยคือเอาตามธรรมตามวินัย นึกตึกตองใดก็ตามธรรมตามวินัยคือให้เสมอพอดีตามหลักคำสอน วันนี้ถือว่าวันครบรอบ สรงน้ำพ่อเหมือนทุกปีที่ลูกได้ประพฤติปฏิบัติได้กระทำกันมา จึงรวมน้ำใจกัน หล่อหลอมเป็นมาลา เพื่อกราบขอขมาพ่อตามประเพณีทางโลก นั่นก็ถือว่าเป็นสมมุติ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ นอกเหนือกว่าสมมุติที่เป็นมาลาก็คือความจริงใจ ประสานใจร้อยเป็นดวงเดียวกัน เพื่อ เทิดทูนพ่อเทิดทูนแม่เทิดทูนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ รักษาไว้ซึ่งประเทศชาติซึ่งพระศาสนาซึ่งสถาบัน หล่อหลอมดวงใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร้อยเป็นมาลาทิพย์ในใจของลูกทุกคน ได้พ่อให้แล้ว ต้นได้อยู่กับพ่อ เข็ม คนแรกหยิบไปคนสองหยิบไปต่อกันไปร้อยกันไปร้อยกันไปได้นี้จะไม่ขาดอีก ได้นี้จะไม่มีคำว่าขาด ศูนย์รวมที่สูงสุดก็คือเมืองพระนิพพาน ได้ที่พ่อให้ พ่อจะไว้มั่น คือต้นได้ จากนั้นก็เป็นเข็มละ ร้อยต่อไปใจ ล้านล้านดวงหรือหลายเป็นล้านล้านดวง หนึ่งหนึ่งล้านดวง2 ล้านล้าน3 ล้านล้าน4 ล้านล้านว่ากันไปจนประมาณล้านล้านไม่ได้ หล่อหลอมเป็นหนึ่งดวงใจอันเดียว เหนือสมมุติ นั่นในลูกนั้นจึงจะสามารถรวมพลังน้ำใจ หล่อหลอมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้และรักสมัครสมานกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งกันอันเดียวกันได้ สุขทุกข์เรารู้กันดูแลกันโดยธรรม เห็นคนนี้ทุกข์อ้าวดูแลกันให้กำลังใจกันทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งเทวบุตรเทพธิดา มนุษย์ก็ให้กำลังใจวิญญาณให้กำลังใจเทวดา เทวดาก็ให้กำลังใจวิญญาณให้กำลังใจมนุษย์วิญญาณก็เช่นเดียวกันให้กำลังใจมนุษย์ให้กำลังใจเทวดา เทวดาก็ให้กำลังใจเทวดาวิญญาณก็ให้กำลังใจวิญญาณมนุษย์ก็ให้กำลังใจมนุษย์หล่อหลอม รวมน้ำใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วสามแดนโลกธาตุ พ่อต้องการอย่างนั้น ความอบอุ่นจึงจะเกิด กิริยาท่าทางของพ่อทำทุกสิ่งอย่างก็เพื่อที่จะให้ลูกเข้าใจเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องอรรถเรื่องธรรมหรือเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเย็นใจความสามัคคีแน่นแฟ้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำอะไรก็ทำด้วยกัน มีอะไรก็กินด้วยกัน สู้ทุกข์สู้ยากร่วมกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 จนถึงปีพุทธศักราช 2562 10 ปี ที่สู้ทุกข์สู้ยากร่วมกันมาผู้มาใหม่ก็อยู่ใน10 ปีนั้น ผู้อยู่เก่าก็อยู่ใน10 ปีนั้นไม่ใช่ว่าเธอมาใหม่ฉันอยู่ก่อนไม่มี เมื่อเข้าสู่ วัดป่าห้วยรินหล่อหลอมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีคำว่าเก่าหรือใหม่ พ่อต้องการอย่างนั้น ศึกษาหาความรู้ดูกันดูแลกัน มีอะไรก็ให้เข้าใจกันเมื่อไม่เข้าใจก็ถามพ่อ พ่อจะบอกให้สอนให้ลูกเพื่อหล่อหลอมใจลูกให้เป็นใจเดียว ใจที่มีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันวันนี้ขอให้ลูกเป็นอย่างนั้นและวันหน้าวันต่อไปปีหน้าปีต่อไปจนประมาณปีเดือนไม่ได้ก็ให้เป็นอย่างนี้ต่อไป งั้นวันนี้พ่อจึงขออวยพรให้ลูกทุกคน ทั้งมนุษย์ด้วยที่เป็นกายหยาบ สัตว์เดรัจฉานด้วยที่เป็นกายหยาบ วิญญาณที่เป็นกายละเอียดเทวบุตรเทพธิดาที่เป็นกายละเอียด และที่อยู่ในกายหยาบด้วย พญาครุฑพญานาค ที่อยู่ในกายละเอียดและอยู่ในกายหยาบด้วย ใช้สมมุติแห่งการอวยพร ดูด้วยการยกอำนาจของพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เลิศที่สุดไม่มีสิ่งอื่นสิ่งไหนที่จะเลิศเท่า สิ่งใดที่ว่าเลิศว่าประเสริฐ ไม่เลิศเท่ากับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจใดที่ว่าอำนาจที่เลิศที่ประเสริฐ ไม่เลิศเท่าอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ฤทธิเดชใดที่ว่าเลิศประเสริฐ ก็ไม่สามารถเทียบทานเทียบเท่าฤทธิเดชของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้ จึงขออาราธนา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แม้พระพุทธองค์จะเข้าสู่ปรินิพพานนานมาแล้ว 2,500 กว่าปี ก็ตาม แต่ว่าพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ยังอยู่ประมาณไม่ได้ฤทธิเดชของพ่อเรายังอยู่ประมาณไม่ได้ อำนาจไหนที่เลิศประเสริฐมันก็ไม่มีอำนาจไหนที่จะเลิศประเสริฐเท่ากับพ่อเราคือพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้ จึงขออาราธนานิมนต์อำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คืออาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วย อาราธนานิมนต์อำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วย อำนาจฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยจงไหลรวมกันเป็นหนึ่งวันนี้ 13 เมษายน ปีพุทธศักราช 2562 ปกปักรักษาลูกของพ่อหลวงปู่ทุกคนทั้งกายหยาบกายละเอียดให้แคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมปรารถนาสิ่งใดๆก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการทั้งปัจจุบันชาติและอนาคตการ จนประมาณไม่ได้โน่นเถินขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ